ราคาทองคำที่พุ่งสูงขึ้น นะครับกำลังใกล้เข้าสู่สิ่งที่เรียกว่า New High สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ นะครับการพุ่งสูงขึ้นหลักๆส่งผลทำให้สหรัฐอเมริกาได้ประโยชน์มากที่สุดทั้งการขายอาวุธและมูลค่าทอง ที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศก็มีประเด็นร้อนๆที่เกี่ยวข้อง นะครับเรื่องของสงครามที่กำลังบานปลายตะวันออกกลาง อิสราเอลก็บอมใจกลางเบรุตใกล้ รัฐสภาของเลบานอนนะครับไบเดนก็ปรามรัฐยิวอย่าถึงขั้นโจมตีที่ตั้ง นิวเคลียร์ของอิหร่าน อิสราเอลนะครับทำการโจมตีใจกลางกรุงนะครับ ทำให้มีคนเสียชีวิตอย่างน้อย6รายทหารยิว6นายถูกสังหารระหว่างการปะทะกับฮิซบอลเลาะห์ในอิสราเอล ซึ่งถือเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดขณะที่โจไบเดน ประกาศชัดเจนเรื่องการสนับสนุนอิสราเอลอย่างเต็มที่ยกเว้นการโจมตีที่ตั้งนิวเคลียร์ของอิหร่านด้านผู้นำกาตาร์เรียกร้องให้ผลักดันการหยุดยิงอย่างจริงจัง เพื่อหยุดยั้งการรุกรานของเลบานอน ชี้สิ่งที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางคือการร่วมมือในการล่าล้างเผ่าพันธุ์ นะครับในขณะที่ ไต้ฝุ่นกระท้อนนะครับหอบฝนแรงถล่มไต้หวันนะครับ ปิดเกาะ2วันมีคนเสียชีวิตอย่างน้อย2รายได้รับบาดเจ็บกว่า100รายนะครับแล้วก็ยังเกิดเพลิงไหม้ เสียชีวิตอีก9คน ไต้ฝุ่นกระท้อนขึ้นฝั่งทางตอนใต้ของไต้หวันนะครับส่งผลทำให้มีฝนตกลงมาอย่างหนักและลมกรรโชกแรง โรงเรียนและห้างร้านธุรกิจต้องปิดให้บริการนะครับเที่ยวบินทั้งในและนอกประเทศถูกยกเลิกเป็นวันที่2โดยมีรายงานคนเสียชีวิตอย่างน้อย2คน สูญหาย2รายนะครับได้รับบาดเจ็บกว่า100คนนอกจากนั้นยังเป็นเหตุให้ ไฟไหม้ โรงพยาบาลระหว่างไต้ฝุ่นกระหน่ำทำให้คนเสียชีวิตไปอีก9ราย นะครับสภาวะเศรษฐกิจน้ำมันก็พุ่ง3ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาทองคำก็ปิดบวกอย่างไม่หยุดเลยนะครับหุ้นสหรัฐอเมริกาปิด ลบนะครับผวา ศึกแก้แค้นอิสราเอลกับอิหร่าน ราคาน้ำมันขยับขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาท่ามกลางความกังวลว่าความขัดแย้งที่ลุกลามในตะวันออกกลางอาจจะก่อความวุ่นวายแก่กระแสอุปทานพลังงานปัจจัยนี้ผลักดันทองคำปิดบวกขณะที่ Wall Street ปรับลด นักลงทุนจับตาข้อมูลจ้างแรงงาน สำคัญของทางฝั่งสหรัฐอเมริกา ในขณะที่โจไบเดนนะครับเผยกำลังหารือ ความเป็นไปได้กับอิสราเอลในการแก้แค้นนะที่ตั้งน้ำมันของอิหร่าน ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาเปิดเผยว่ากำลังหารือความเป็นไปได้ที่อิสราเอลโจมตีแก้แค้นใส่ที่ตั้ง ทางพลังงานของอิหร่านในความเห็นที่ส่งผล ให้ราคาน้ำมันทะยานขึ้นราว1เดือนก่อนศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของคิมจองอึนก็กล้าวนะเดี๋ยวเจออาวุธนิวเคลียร์นะครับหลังโซลขู่กำจัด ระบบการปกครองของเกาหลีเหนือ คิมจองอึนผู้นำของเกาหลีเหนือประกาศกร้าวว่าประเทศของเขาจะไม่รีรอในการใช้ทุกขุมกำลังเชิงรุก ที่มีในนั้นก็รวมถึงอาวุธนิวเคลียร์ หากศัตรูพยายามใช้กำลังละเมิดอธิปไตยของประเทศตามรายงานของสำนักข่าวกลางของเกาหลีเหนือ KCNA นะครับในขณะที่เทลอาวีฟนะครับทำการโจมตีไม่ยั้ง HQ ใต้ดินนะฮะหมายหัวผู้นำฮิชบอลเลาะห์คนใหม่นะครับกำลังประชุมสแกนผู้นำเบลารุส IDF โจมตีเวสต์แบงก์ครั้งใหญ่สุด ช่วยหญิงยาซีดีออกจากกาซาโดน IS นะครับ จับไว้ตั้งแต่อายุ 11 ขวบ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับกับรอยเตอร์รายงานว่าอิสราเอลทำการโจมตีสำนักงานใหญ่ใต้ดินของเบลารุสในวันพุธที่ผ่านมา เชื่อต้องการปลิดชีพ หัวหน้าฮิชบอลเลาะห์คนใหม่นะครับประธานสภาบริหารฮิชบอลเลาะห์ ไม่มีข่าวยืนยันว่าการเสียชีวิตของ IDF เปิดฉากโจมตีเวสต์แบงก์ในฉนวนกาซาใหญ่ที่สุด รวมพื้นที่ศูนย์ผู้อพยพดับไป 18 ราย เปิดบริการร่วมหลายชาติช่วยเหยื่อผู้หญิงชนเผ่า ยาซีดีในกาซาถูก IS นะครับจับตัวมาตั้งแต่อายุ 11 ปีประสบความสำเร็จ ในขณะที่ฝรั่งเศสก็โวยอิสราเอลนะครับขึ้นบัญชีดำเลขาธิการ UN เป็นบุคคลที่ไม่พึงปรารถนา ฝรั่งเศสนะครับประณามการเคลื่อนไหวของอิสราเอลที่ประกาศให้อันโตนิโอ กูเตเรสนะครับ เลขาธิการใหญ่แห่งสหประชาชาติเป็นบุคคลที่ไม่พึงปรารถนา ระบุการตัดสินใจดังกล่าวไม่มีความชอบธรรม นะครับ ในขณะที่อิหร่านก็ส่งสาร เตือนถึงสหรัฐอเมริกานะฮะจะ จัดหนักอิสราเอลหากคิดทำการโจมตีและก็แก้แค้น อิหร่านส่งสารผ่านคนกลางไปยังสหรัฐอเมริกา ว่าการโจมตีแก้แค้นใดๆของอิสราเอลที่เล็งเป้าหมายเล่นงานอิหร่าน จะต้องเจอกับการตอบโต้ที่ไม่ธรรมดาในนั้นก็รวมถึงการล็อกเป้าถล่มโครงการพื้นฐานของอิสราเอล ระหว่างการให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวอัลจาซีราเจ้าที่อิหร่านรายหนึ่งมีการเปิดเผยว่า ประเทศของเขาได้ส่งสารไปยังสหรัฐอเมริกา ผ่านคนกลางอย่างกาตาร์ในประเด็นเกี่ยวกับสถานการณ์ความตึงเครียดที่ลุกลามขึ้นในภูมิภาค หลังจากอิหร่านยิงหาขีปนาวุธเข้าใส่อิสราเอล อีกปรากฏการณ์หนึ่งก็ปรากฏว่าตำรวจอังกฤษก็เตือน เรื่องเหตุขโมยทองอาละวาดหนัก เล็งเป้าหมายเจาะจงชาวเอเชีย ตำรวจเวสต์นิวยอร์กเชียร์นะครับต้องเอ่ยปากเตือนประชาชนหลังพบการโจรกรรมเล็งเป้าเล่นงานคนเอเชียเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมืองเบรดฟอร์ดนะครับพร้อมเรียกร้องผู้พบเห็นเหตุการณ์แจ้งเบาะแส ในช่วง 4 เดือนที่ผ่านมาปรากฏว่ามีการโจรกรรมทองคำ ของชาวเอเชียที่ถูกขโมยมากถึง 28 เหตุการณ์ในย่านต่างๆ ทั้งทางตะวันออกและทางตอนใต้และทางตะวันตกของเมืองเบดฟอร์ด นะครับสารวัตรตำรวจ เบดฟอร์ด ยอร์กเชียร์นะครับบอกว่าเราพบเห็น คนจำนวนมากนะครับถูกโจรกรรมและโดนคนร้ายนะครับเป็นโจรที่อยู่อาศัยบริเวณใกล้เคียงทำการโจรกรรมทองคำชาวเอเชียมากขึ้นอย่างมาก นะครับ ตำรวจสืบสวนพบว่าผู้ ต้องสงสัยขี่จักรยานไฟฟ้าตระเวนไปรอบๆพื้นที่เบดฟอร์ดเล็งเป้าหมายเป็นที่อยู่อาศัย เรื่องของสถานการณ์ของพายุ นะครับไม่ใช่เฉพาะถล่มในประเทศไทยนะครับตอนนี้พายุก็มีถล่ม ในไต้หวันด้วยก่อนหน้านั้นก็ถล่มในจีน ในเวียดนาม ในลาวอินโดนีเซียนะครับ ตอนนี้มาถล่มที่ไทย นะครับแล้วก็ถล่มที่ ไต้หวัน นะครับซึ่งสถานการณ์จนถึงขณะนี้ไทยอยู่ในอาการที่เรียกว่าหนักเอาการเลยทีเดียว สงครามนะครับที่ซัดกันระหว่างอิหร่านกับอิสราเอล หลังจากที่อิหร่านถล่ม นะครับอิสราเอลอย่างหนักอิสราเอลก็ถล่มเอาคืน นะครับก็มีรายงานว่ามีการยุให้มีการถล่มฐานขีปนาวุธโดยเฉพาะอาวุธนิวเคลียร์ของทางฝั่งอิหร่าน แต่สหรัฐอเมริกาก็ทำทีบอกว่าไม่เห็นด้วย นะครับอย่างไรก็ตามอิหร่าน ก็ยืนยัน นะครับว่าถ้ามีการโจมตีจากอิสราเอลอีกครั้ง ก็จะมีการโจมตีใจกลางสำคัญของอิสราเอลโดยเฉพาะในตัวเมือง นะครับ จาก การสู้รบกัน ระหว่างอิหร่าน อิสราเอล นะครับ เป็นการต่อสู้กันของกลุ่มที่เรียกว่าฮิชบล็อก ส่งผลทำให้ตอนนี้ราคาทองคำนั้นพุ่งสูงขึ้น ราคาทองคำที่พุ่งสูงขึ้น นะครับกำลังใกล้เข้าสู่สิ่งที่เรียกว่า New High สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ นะครับการพุ่งสูงขึ้นหลักๆส่งผลทำให้สหรัฐอเมริกาได้ประโยชน์มากที่สุดทั้งการขายอาวุธและมูลค่าทอง ที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศ เข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา